สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติกับมูลนิธิคลังสมองวปอเพื่อสังคมนะคะ รายการดีๆ สาระดีๆ ที่นำเสนอให้กับคนไทยค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับดิฉันเพลงปัณฑรีชอบประดิษฐ์ค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวค่ะ เราจะพูดถึงเรื่องของสาธารณสุขและอนามัยนะคะ อย่างพวกเราเองนะคะเวลาป่วยเราก็จะนึกถึงโรงพยาบาล ซึ่งมีให้เลือกทั้งรัฐบาลและเอกชน แต่สำหรับ ชาวบ้านนะคะที่อยู่ไกลออกไปตามชนบท สิ่งที่เราคุ้นหูก็คือคำว่าสถานีอนามัยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่ารพสตนะคะ วันนี้ค่ะรายการของเรานะคะได้รับเกียรติอย่างสูงนะคะ จากท่านผอ.สันติโพอ่องนะคะผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเขาล้ออำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.
สวัสดีครับน้องเพลง
ค่ะ อย่างที่เพลงพูดนะคะก็คือรพสตเนี่ยก็คือสมัยก่อนคือสถานีอนามัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และคือตอนนี้นี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้ว แล้วก็มีพัฒนาการอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมบ้างคะ
ถามว่าเปลี่ยนชื่อ บทบาทของการทำงานก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าเราพัฒนาในเรื่องของระบบมาตรฐานในเรื่องของการ
อืม
ยกระดับในเรื่องของการเข้าถึงบริการที่ทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ห่างไกลอย่างที่น้องเพลงได้เกริ่นตอนแรกนะครับว่าเขาสามารถที่จะได้รับบริการที่มีมาตรฐาน
อืมค่ะ
นะครับเหมือนกับในโรงพยาบาลซึ่งตรงนี้ก็เป็นการปรับในเรื่องของระบบบริการซึ่งมีทีมสหวิชาชีพเนี่ยเข้าไปช่วยในเรื่องของการทำงานนะครับ
อืม ค่ะก็เพลงก็จะขอถามก่อนเลยนะคะว่า อย่างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านเขาล้อเนี่ยค่ะเพลงเนี่ยมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมนะคะซึ่งทราบมาว่าได้รับผลงานโดดเด่นมากมายได้รับรางวัลนะคะอย่างแรกเลยนะคะรับรางวัลรพสตระดับ5ดาวของจังหวัดนครสวรรค์ผ่านการประเมินและรับรองว่าเป็นสถานที่ทำงานที่น่าทำงานและน่าอยู่ที่สุดนะคะระดับ Champ of the Champ ของจังหวัดนครสวรรค์นะคะและถูกคัดเลือกให้เป็นศูนย์ PCC Primary Care Cluster ของอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ด้วยซึ่งถือว่าและยังมี รางวัลอื่นๆอีกมากมายใช่ไหมคะ
ครับ
คือเพลงก็อยากจะถามนะคะผอ.สันตินิดนึงค่ะว่าแนวคิดจุดเริ่มต้นเนี่ยค่ะของการพัฒนาจากสถานีอนามัยที่ทุกคนรู้จักกันเนี่ยค่ะมาเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเนี่ยท่านผอ.มีความคิดริเริ่มยังไงบ้างคะ
สิ่งแรกที่เราต้องกลับ มองก่อนก็คือในเรื่องของ พื้นฐานของชุมชนนะครับว่าสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการทำยังไงบ้างการเริ่มต้นในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยมันต้องมีนโยบาย
ค่ะ ค่ะ
ที่ชัดเจนจากส่วนกลางก่อนเราถึงได้นำนโยบายดังกล่าวไปปรับหรือไปพัฒนาในส่วนที่เรามีอยู่ซึ่งตรงนี้ในการดำเนินการเนี่ย
ค่ะ
ในส่วนของบุคลากรหรือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างโดยลำพังเพียงไม่กี่คนแต่เราใช้ องค์กรซึ่งอยู่ในชุมชนภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนรวมทั้งพี่น้องประชาชนและส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการขับเคลื่อนด้วยจิตอาสาหรือว่า
ค่ะ
น้องเพลงอาจจะเคยได้ยินอสมเนาะ
อืมเคยค่ะอสมอาสาสมัครค่ะ
อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านซึ่ง ก็จะมีทุกหมู่บ้านอันนี้จะเป็นคนที่ช่วยเหลือเป็นจิตอาสาซึ่งจะดูแลในเรื่องของสาธารณสุขในชุมชนตรงนี้เป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญมากเป็นกลุ่มคนที่มีบทบาทมากๆในการที่เราจะพัฒนางานสาธารณสุขให้มีมาตรฐานนะครับในเรื่องของรางวัลเนี่ยมันเป็นผลจากการที่เราได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับที่สำคัญคือเราต้องมีเป้าหมายนะครับมีการกำหนดเป้าหมายว่าแต่ละปีที่เราต้องพัฒนาเราพัฒนาด้านใดบ้างซึ่งตรงนี้มันเป็นการ
อืม ค่ะ ค่ะ
พัฒนาให้เกิดการยอมรับโดยเฉพาะประชาชนที่มารับบริการคือสิ่งหนึ่งที่ประชาชนจะต้องได้รับคือมาตรฐานความปลอดภัย
ค่ะ ความรวดเร็ว
สะดวกรวดเร็วและที่สำคัญคือเขามีความพอใจต่อการให้บริการอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีทีมนะครับก็คือทีมงานคือบุคลากรที่ปฏิบัติงานในรพสต.อันนี้จะต้องมีแนวคิดมีการปรับทัศนคติในเรื่องของการทำงานซึ่งต้องเป็นทิศทางเดียวกันอันนี้เราต้องใช้เวลาเพราะว่าคนหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นความคิดก็คือจะต้องมีการเรียนรู้นะครับและที่สำคัญคือต้องมีการยอมรับว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งไหนที่เราควรจะพัฒนาสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องค่อยๆพัฒนาไป
แล้วก็เพียงสอบถามเพิ่มนิดนึงอย่าง ท่านผอเนี่ยเข้ามาในฐานะเป็นผู้อำนวยการเลยหรือว่าอยู่เห็นการพัฒนาของจากสถานีอนามัยมาเป็นรพสตตั้งแต่ต้นเนี่ยเพียงอยากจะถามว่าแรงบันดาลใจที่ท่านผอเห็นว่าเราจะปรับ ทัศนคติของทีมงานบุคลากรและที่สำคัญคือเราคอยรับฟังเสียงสะท้อนจากชุมชนเนี่ยค่ะอยากจะถามว่าแรงบันดาลใจของ ท่านผอเนี่ยคืออะไรอะค่ะ
ตรงจุดที่เริ่มต้นจริงๆเกิดจากการที่เราเป็นคนพื้นที่นั้นนะครับพื้นที่ซึ่ง
ค่ะ
อาจจะเป็นบุคคลที่มองเห็นเป็นเครือญาติก็คือคนที่มารับบริการน่ะก็ไม่ใช่ใครอื่นก็เป็นพี่น้องอาจจะเป็นพี่น้องทางพ่อทางคุณพ่อทางคุณแม่ซึ่งเรามองว่าผู้คนที่มารับบริการนั่นคือเหมือนญาติเราเพราะในสิ่งที่เรามองว่าการที่เราจะทำงานเนี่ยทำงานกับพี่น้องของเราสิ่งที่เราต้องได้รับเขาต้องได้รับคือเขาต้อง รู้สึกว่าเราดุจญาติมิตรน่ะคือเราไม่ได้มองใช่ครับ
ดูแลเหมือนญาติมิตรเข้ามาแล้วรู้สึกอบอุ่น
คือเราจะไม่รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการแต่เรามองว่าผู้รับบริการกับเราเป็นญาติกันนะครับตรงนี้จึงทำให้เรารู้สึกว่าเราให้บริการด้วยใจแล้วที่สำคัญคือเรามองว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย เมื่อเกิดการเจ็บป่วยเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามั่นใจว่าที่มารับบริการกับเราเนี่ยเขาจะกลับไปด้วย
ค่ะ
ความพึงพอใจและที่สำคัญคือไม่รู้สึกว่ามาแล้วแบบไม่อยากมาใหม่อ่ะนะครับที่สำคัญคือเราจะต้องแบบ
ค่ะ
มองเป็นจุดเดียวกันก่อนอย่างที่บอกคือ
ค่ะแล้วก็ อยากจะถามเพิ่มเติมนะคะว่าในเขตของตำบลบ้านเขาล้อเนี่ยในความรับผิดชอบของรพสต ดูแลประชาชนประมาณกี่พันคนคะ
ในพื้นที่ของตำบลอันนี้คือตำบลที่จริงเป็นตำบลดอนคาแต่ว่า
ค่ะ
เราผสตเนี่ยเป็นชื่อเหมือนชื่อเฉพาะนะครับเพราะว่าเป็นบ้านเขาล้อแต่จริงๆพื้นที่นั้นเป็นตำบลดอนคา
ค่ะ
พื้นที่ที่ ผมรับผิดชอบนะน้องเพลงก็คือรับผิดชอบประมาณ 7,000 เกือบ 8,000 คน
ซึ่งค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับเยอะมาก
เราไม่ทราบว่าบุคลากรที่เป็นตัวหลักเนี่ยค่ะ มีมากพอไหมคะหรือว่าเราต้องมีอสม
บุคลากรไม่พอครับ
ไม่พอเลยใช่ไหมคะ
ไม่พอครับอันนี้คือปัญหาซึ่งตอนนี้ สาธารณสุขเหมือนกันหมดคือบุคลากรขาดแคลนเนื่องจากว่าอาจจะผลิตแล้ว ไม่ตรงสายงาน บุคลากรที่ผลิตมาและบางทีอาจจะยังไม่ได้รับการบรรจุนะครับที่สำคัญคือเขา
ค่ะ
อาจจะมีทางเลือกอาจจะไปประกอบอาชีพคือไปทำในเรื่องของด้านเอกชนหรือบางครั้งเนี่ยก็มีการลาออกไปจึงทำให้บุคลากรขาดแคลนแต่ตอนนี้เราก็ต้องมีการบริหารจัดการซึ่งอาจจะต้องใช้ในส่วนของภาคีหรือในส่วนของก็เรียกเครือข่ายสุขภาพแบบเป็นตัวช่วยเรานะครับซึ่งเราเองก็ต้องได้รับการดูแลอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมก็คือเหมือนใช้ภาคีเครือข่ายในการหาอาสาสมัครหาบุคลากรมาช่วยเหลือ
คือเราในพื้นที่ก็จะมีท้องถิ่นนะครับส่วนท้องถิ่นคือองค์การบริหารส่วนตำบลดอนคาเนี่ยจะเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณนะครับในเรื่องของคนนะครับในเรื่องของสิ่งของตรงนี้เขาก็จะสนับสนุนมาโดยการที่เราจะต้องทำในเรื่องของประชาคมอันนี้เกิดจากการที่ชุมชนเนี่ยต้องขอว่าต้องการขอรับสนับสนุนด้านใดบ้างเช่นในเรื่องของเบาหวานความดันอย่างเงี้ยสิ่งที่เราต้องขาดไปคือเครื่องไม้เครื่องมือเราเพียงพอไหมอันนี้อาจจะต้องทำแผนหรือโครงการเข้าไปเพื่อขอความช่วยเหลือจากเขานะครับ
ค่ะ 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 แล้วก็ตอนแรกที่ท่านผอนะคะได้พูดถึงเรื่องของการรับนโยบายมาจาก โดยตรงเลยก็คือกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมคะคราวนี้อย่างตัวท่านผอเนี่ยค่ะมีการสนองตอบรับหรือว่าปรับใช้ยังไงให้เข้ากับ ชุมชนของตัวเอง
ก็คือนโยบายของกระทรวงก็คือจะเป็นนโยบายที่ภาพกว้างอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของพื้นที่เราเองเราก็จะต้องดูต้องมาวิเคราะห์นโยบายก่อนว่านโยบายแต่ละข้อข้อไหนที่เรามีประเด็นในเรื่องของการต้องพัฒนาหรือเป็นปัญหาที่เราจะต้องรับการแก้ไขแต่ประเด็นไหนซึ่ง
ค่ะ
ข้อมูลมันดีอยู่แล้วเช่นสถานะ บางอย่างเนี่ยคือได้รับการพัฒนาไปแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต่อยอดไปแต่ประเด็นไหนที่เป็นปัญหาเราก็จะต้องมาหา ส่วนขาดเพื่อจะดำเนินการคือนโยบายเนี่ยทำมาเพื่อจะให้เราแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เราเป็นปัญหาอยู่ซึ่งตรงนี้เราเองก็ต้องได้รับการสนับสนุนทั้งภาคีก็คือทั้งส่วนท้องถิ่นทั้งชุมชนมันต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันครับ
แล้วคือ เพลงถามเลยว่าอย่างรพสตของบ้านเขาล้อเนี่ยค่ะมีนโยบายหลักๆอะไรบ้างที่ท่านผอเนี่ยนะคะเน้นย้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริการหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความชัดเจนยังไงบ้างที่ทำให้รู้สึกว่าเราแตกต่างประชาชนเข้ามาชาวบ้านเข้ามาแล้วรู้สึกที่นี่ดีที่นี่แตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าอย่างที่เพลงบอกไปตอนแรกได้รับรางวัลเยอะ ก็ต้องมีข้อดีที่เราเห็นชัดว่า เราบริการดีหรือว่ามีการจัดคิวหรือว่าการรักษายังไงบ้างคะ
ในส่วนของรพสตบ้านเขาล้อนะครับก็คือเรายึดในเรื่องของระบบมาตรฐานจากโรงพยาบาลอันดับแรกคือเราจะต้องเหมือนเราล้อจากโรงพยาบาลชุมชนคือโรงพยาบาลท่าตะโกนะครับว่าในเรื่องของการให้บริการเนี่ยเราจะต้องทำให้ผู้รับบริการเนี่ยได้รับความสะดวกนะครับและที่สำคัญเข้าถึงบริการที่สำคัญคือมีความชัดเจนนะครับแล้วก็คือการจัดสถานที่เนี่ยให้ผู้ที่มารับบริการเนี่ยเกิดความพึงพอใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราเน้นมากคือในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยความสะอาดมาก่อนทุกจุดของสถานบริการจะต้องประชาชนที่มารับบริการหรือคนที่มาติดต่องานจะต้องมีความมั่นใจกับในการที่มาใช้บริการกับเราอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องคุยกันในระดับขององค์กรของเราในทีมงานว่าเราจะต้องทำยังไงซึ่งตรงนี้มีการประชุมอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของหน่วยบริการซึ่งถามว่า
อืม อืม
ประชาชนมีความพึงพอใจระดับไหนถือว่าพอใจระดับสูงระดับมากเพราะว่าจากการที่เราได้รับการประเมินเป็นระดับ5ดาวซึ่งถามว่าต้อง
ค่ะ
90% นะครับไม่ใช่ว่า
ต้อง 90%ขึ้นไปของความพึงพอใจของ
90% ขึ้น ใช่ครับ
คนไข้ใช่ไหมคะ
ทุกเกณฑ์ของรพสตติดดาวเนี่ยคุณจะต้องทำให้ได้ 90% หรือ 90% หรือ 100ซึ่งเขาล้อก็ผ่านเกณฑ์ถามว่าทำยากไหมทำยากเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะมากมันไม่เฉพาะในเรื่องของการบริการมารวมทั้งระบบ
อืมค่ะ
IT IC นะครับสิ่งแวดล้อมตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาทุกด้านนะครับที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่เราสะท้อนกลับก็คือในเรื่องของการพัฒนาของเราเนี่ยเราประเมินจากผู้รับบริการว่า
ค่ะ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมันดีอย่างไรนะครับที่สำคัญคือเราได้รับภาคเอกชนนะครับซึ่งอาจจะเป็นนักธุรกิจในพื้นที่นะครับที่หนุนเสริมให้เราได้มีโอกาสพัฒนาหรือ
ค่ะ
ทำให้ประชาชนเกิดความพึงพอใจมากขึ้นครับ
ค่ะ แล้วก็เพลงนะคะก็ได้มาอ่านนโยบายนะคะของกระทรวงสาธารณสุขนะคะซึ่ง เห็นคำว่า for excellence นะคะแล้วก็ one stop service อยากจะให้ท่านผออธิบายนิดนึงค่ะว่า นำมาปรับใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะว่าFor excellence คืออะไรบ้างแล้วก็One stop service มี process ยังไงบ้างคะ
โอเคครับก็คือในส่วนของ For Excellence นะครับของกระทรวงเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของ คุณภาพนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการป้องกันโรคซึ่งตรงนี้เป็นนโยบายก็คือประชาชนที่มารับบริการเนี่ยต้องได้รับบริการซึ่ง มีคุณภาพนะครับแล้วที่สำคัญคือ
ค่ะ
คนไข้เนี่ยที่เจ็บป่วยเนี่ยคือสามารถได้รับการป้องกันจากโรคที่บางโรคที่เราสามารถป้องกันได้นะครับอันแรกเลยอันที่สองคือในเรื่องของระบบบริการที่เป็นเลิศเนี่ยที่น้องเพลงได้กล่าวคือ
ค่ะ
ในเรื่องของมาตรฐานอย่าง One Stop Service เนี่ยจะเป็นตัวประเมินในเรื่องของมาตรฐานบริการว่า One Stop เนี่ยจะต้องทำให้ผู้รับบริการเนี่ยเกิดความพึงพอใจและที่สำคัญคือระยะเวลาในการรอคอยต้องให้ ไม่นาน
อย่างเช่นยังไงคะอย่างเช่น
ต้องมีบัตรคิว
เข้ามาปุ๊บมี ลูก คนไข้จะไม่งงแล้วใช่ไหมคะว่าต้องไปยังไงก่อนต้องทำอะไรก่อนเหมือน เราก็จะเห็นนะคะตามโซเชียลมีเดียนะคะสื่อออนไลน์ทุกวันนี้คือ โรงพยาบาลของรัฐจะค่อนข้างโดนเสียงสะท้อนจากสังคมพอสมควรในเรื่องของความล่าช้าหรือว่าปริมาณของคนไข้ที่มากเกินไม่พอกับบุคลากรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะถามว่าอย่าง One Stop Service เนี่ยค่ะทางรพสตเนี่ยทำเป็นยังไงบ้างคะถึงทำให้เร็วขึ้นนะคะ
ก็จะมีในจุดบริการคือเราจะมีอันดับแรกคือต้องมีป้ายบอกก่อนเนาะป้ายบอกก่อนแต่ที่สำคัญคือเราจัดโซนคืออย่างชัดเจนก็คือว่าโซนที่
ค่ะ
ผู้รับบริการจุดแรกที่ต้องมารับคือจะต้องมีการคัดกรองก็คือมีการตรวจประเมิน
ค่ะ
สุขภาพทั่วไปเช่นวัดความดันชั่งน้ำหนักตรงนี้คือผู้รับบริการจะรู้เลยตรงนี้เราจะมีจิตอาสาคืออสมเนี่ยจะมาปฏิบัติงานทุกวันก็คือจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมา ทุกคนแต่ต้องหมุนเวียนไปวันละ2คนอันนี้เขาจะมาช่วยในเรื่องของการคัดกรองอันดับแรกและที่สำคัญแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะต้องเป็นเจ้าหน้าที่เวรนะครับซึ่งตรงนี้จะต้องมีการค้นประวัติผู้รับบริการจะรู้เลยนะครับว่าสิ่งที่อันดับแรกที่มาคือต้องไปเจอใครก่อนนะครับเขาจะต้องรับการประเมินก่อนประเมินตรวจคัดกรองเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็จะถูกบันทึกข้อมูลลงไปในระบบของ
ค่ะ
โปรแกรมเขาเรียก Hot XP นะครับระบบสาธารณสุขจะใช้ในเรื่องของการจุดบริการคือคนไข้สามารถจะรู้เลยนะครับที่สำคัญหลังจากนั้นเนี่ยผู้ป่วยจะไปนั่งรอหน้าห้องตรวจนะครับอันนี้ถ้าเทียบกับโรงพยาบาลเนี่ยถามว่ารพสตใช้เวลานานไหมถ้าไม่มีคนไข้เนี่ยไม่เกิน2นาที
ค่ะ อืมก็ถือว่าเร็วมากนะคะ
ไม่เกิน2 นาทีก็จะเข้ารับบริการแล้วก็ในการตรวจในการพูดคุยกับผู้ป่วยเนี่ยไม่เกิน5นาทีนะครับประมาณนี้คือเบ็ดเสร็จแล้วผู้รับบริการมารับบริการกับเราไม่เกิน10นาทีถ้าไม่มีคิวรอเนี่ย
ถ้าคิวไม่ยาวคือพูดง่ายๆตั้งแต่เริ่มต้นที่เข้ามาปุ๊บ
ไม่ยาว
ผ่านหน่วยคัดกรองซักประวัติต่างๆจนถึงตรวจไม่เกิน10นาที
ใช่ครับ ไม่เกิน10นาทีครับที่สำคัญแต่นอกจากว่าจะมีเคสอุบัติเหตุเกิดขึ้นเช่นมีอุบัติเหตุรถล้มหรือบาดแผลเนี่ยอาจจะต้องมีการดูแลบาดแผลก่อนแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ป่วยที่รับบริการเนี่ยเต็มที่ไม่เกิน10นาทีซึ่งต่างจากรพช.ซึ่งผู้ป่วยที่ไปรับบริการบางทีอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
2-3 ชั่วโมงในการที่จะพบแพทย์อันนี้เป็น เป็นข้อแตกต่างเพราะว่าถ้าไปโรงพยาบาลคือต้องพบแพทย์เท่านั้นเพราะว่าพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่อื่นไม่สามารถจะสั่งได้ต้องเป็นวินิจฉัยของแพทย์ซึ่งในส่วนของรพสตเนี่ยถึงกระทรวงเนี่ยให้บทบาทคือเป็นสิ่งที่รพสตทำได้ซึ่งเราจะมีพยาบาลวิชาชีพและ
ค่ะ
พยาบาลวิชาชีพหรือพยาบาลเวชปฏิบัติเนี่ยเป็นผู้สั่งจ่ายยาได้ซึ่งทำหน้าที่เหมือนหมอเลยซึ่งอันนี้คือในการทำงานในประเด็นของการตรวจรักษาเนี่ยประเด็นไหนซึ่งทางพยาบาลเวชปฏิบัติเนี่ยไม่สามารถจะชัดเจนได้ก็จะต้องมีการปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลชุมชนซึ่งตรงนี้ก็เรามีช่องทางคือโซเชียลมีเดียนะครับโดยเฉพาะใช้ไลน์ใช้ทุกอย่างที่มันเป็น
ค่ะ ค่ะ
เทคโนโลยีซึ่งมันก็สะดวกและผู้ป่วยก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ ก็พูดง่ายๆว่าพยายามลดระยะเวลา
การรอคอยครับเพราะที่น้องเพลงใช่ครับที่น้องเพลงบอกว่าส่วนใหญ่คนที่ไปโรงพยาบาล3ชั่วโมง5ชั่วโมงยังไม่ได้กลับบ้าน
ให้ เป็นหลักเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
หรือบางทีการที่ไปตรวจรับอย่างผู้ป่วยโรคเรื้อรังเนี่ยอาจจะต้องไปประมาณตั้งตี 2เนี่ยก่อนจะได้กลับบ้าน
เพื่อไปรับบัตรคิว
ใช่ครับก่อนจะได้รับการตรวจนี่ก่อนจะได้รับการตรวจพบหมอเนี่ยก่อนจะกลับบ้านประมาณเกือบ4
ในโรงพยาบาลรัฐบาล
โมงเย็นซึ่งถามว่ามันเป็นการรอคอยที่นานที่สำคัญคือมันทำให้คนที่ไปด้วยต้องดูแลเขา ทำให้คนที่ต้องประกอบอาชีพไปประกอบอาชีพไม่ได้นะครับต้องมีคน การไปโรงพยาบาลหนึ่งครั้งเนี่ย การตรวจรักษาเนี่ยจะต้องมีคนไป2คน
ค่ะ
คนป่วยกับญาติอย่างน้อยน้อยคนที่จะไปเพียงคนเดียวเพราะว่าบางทีอาจการเจ็บป่วยเราไม่รู้อะไรเกิดขึ้นอย่างน้อยต้องมีญาตินะครับถ้าเป็นฉุกเฉินอาจจะไปหลายคนด้วยซ้ำไปแต่ในส่วนของรพสตเนี่ยมันให้บริการเหมือนดุจญาตินะครับดุจญาติเพราะฉะนั้นคือคนไข้จะรู้สึกว่าการที่มาหาเราบางทีเขาอยากจะคุยกับเรานะอยากจะคุยอยากจะปรึกษามัน
ค่ะ
การให้บริการแบบองค์รวมอ่ะมันทุกด้านไม่เฉพาะแค่ว่าจ่ายยาแล้วกลับบ้านแต่ว่าเราสามารถพูดคุยกันได้เหมือนเราเป็นญาติกันอ่ะมันก็
ค่ะ ก็คือเหมือนเข้ามารักษารวดเร็วแล้วก็ได้รับการบริการที่เปรียบเสมือนญาติดูแลอย่างใกล้ชิดเหมือนคนในครอบครัวนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัด
ดุจญาติมิตรครับใช่ครับ
จาก
อันนี้เป็นจุดแข็งของรพสตเลยครับ
เป็นจุดแข็งเลยใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นพอเราให้บริการนะซึ่งอย่างโรงพยาบาลก็จะมีอยู่กันเป็นเวรถูกไหมครับแต่รพสตเนี่ยเหมือนเราทำงานแบบ
ค่ะ
one stop คือเราทำงานไม่มีวันหยุดนะครับเราทำได้ทุกวันทุกเวลาที่เรามีโอกาสนะครับที่สำคัญคือผู้ป่วยเนี่ย คือการที่มารพสตเนี่ยเขาก็อย่างอันดับแรกคือเขาไม่ต้องจ่ายเงินละมารพสตไม่ต้องเสียเงิน
ค่ะ
ไม่เหมือนไปคลินิกเอกชนหรือไปโรงพยาบาล หรือ ในหน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่ของรัฐยังไงคุณต้องจ่ายเงินอยู่แล้วแต่รพสตเนี่ยคุณไม่ต้องจ่ายและที่สำคัญคุณไม่ต้องรอนานอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะโอ้ยวันนี้ได้รับความรู้เยอะมากเลยนะคะเกี่ยวกับการที่รพสตตั้งใจจะพัฒนานะคะด้านบริการและความรวดเร็วเพื่อสนองความต้องการของ ประชาชนนะคะแล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะพี่อยากจะถามนิดนึงในฐานะที่ ท่านผอนะคะอยู่กับรพสตมานานเป้าหมายสูงสุดที่อยากจะเห็นในระบบของสาธารณสุขระดับท้องถิ่นเนี่ยค่ะพัฒนาต่อไปเนี่ยอยากจะเห็นเป็นแบบใดบ้างคะ
ก็คือถ้าพูดถึงนโยบายของกระทรวงก็คือต้องการพัฒนาทุกที่ให้เป็นรพสตระดับ5ดาวทุกที่ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นเป้าหมายซึ่งแต่ละพื้นแต่ละจังหวัดหรือแต่ละเขตก็กำหนดไว้ซึ่งท่าตะโกเนี่ย อำเภอท่าตะโกเนี่ยกำหนดว่าปี 60เนี่ยเราจะเป็นรพสตติดดาวนะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณครึ่งหนึ่งของ16แห่งนะและที่สำคัญคืออยากจะให้ พี่น้องประชาชนได้เห็น มาตรฐานนะครับคือโอกาสข้างหน้าเนี่ยคือทุกสถานบริการของรัฐต้องมีมาตรฐานระดับเดียวกันและประชาชนที่เข้าไปรับบริการเนี่ยต้องได้รับบริการที่มีมาตรฐานเหมือนกันไม่มีความต่างกันและที่สำคัญคือเกิดความพึงพอใจที่สำคัญคือประชาชนมีสุขภาพที่ดีแล้วเจ้าหน้าที่ก็มีความสุขด้วยอันนี้เป็นเป้าหมายสูงสุดของกระทรวงนะครับ
อืม ค่ะ โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ค่ะวันนี้นะคะ ที่พูดคุยกับท่านผอนะคะสิ่งที่เพลงได้เนี่ยนะคะก็คือการริเริ่มลงมือทำนะคะคิดแล้วทำเลยและ นำเครือข่ายนำความสามัคคีของส่วนรวมนะคะมารับฟังเสียงสะท้อนเพื่อพัฒนาระบบของรพสตนะคะระดับชุมชนท้องถิ่นเนี่ยค่ะซึ่งสามารถทำได้ตั้งแต่ท้องถิ่นไม่ใช่แค่องค์กรใหญ่ๆนะคะเพื่อพัฒนามาตรฐานไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขการบริการและสุขอนามัยของประชาชนของประเทศเรานะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณท่านผอสันติโพอ่องมากๆนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมกับรายการของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดี ยินดีครับ
วันนี้เพียงลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ